ครับสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนแรกเราทำการติดตั้ง Git ก่อนนะครับ โดยคลิกที่ลิงก์โปรแกรม Git เลยครับ แล้วก็ดาวน์โหลดครับ ครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะเปิด Command Prompt ขึ้นมานะครับ เพื่อรันคำสั่ง โดยที่จะรันคำสั่งข้างล่างนี้นะครับ เปิด Command Prompt มาแล้วก็เขียนโค้ดได้ดังนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นที่เราจะ Copy มาเพื่อรันคำสั่งครับ แล้วรอประมวลผลสักครู่นะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วต่อไปเราจะรันโปรแกรม Python นะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือสามารถ Copy คำสั่งเมื่อกี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รันครับ หลังจากนั้นจะรันอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็ Copy แล้วมารันได้เลยเหมือนกันครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการตรวจสอบดูตัวอย่างไฟล์ example ทั้ง 3 ไฟล์นะครับ โดยเปิด Command Prompt ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เราจะใส่คำสั่งเข้าไปที่ IoT set 1 นะครับ อันนี้เข้าไปที่ไฟล์ของเซต1นะครับ เพราะว่าเราจะก๊อปเอาที่อยู่ของมันไปใช้นะครับ ก็มาแล้วใส่ cd แล้วก็วางได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะทำการตรวจสอบไฟล์ ex01 ก่อนนะครับ โดยใส่ cd แล้วก็ ex01 ไปนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะทำการรันโดยการตรวจสอบดูไฟล์นี้นะครับ ตอนนี้กำลังรันแล้วนะครับ รอสักพักนะครับ ไฟล์ ex01 เราก็รันเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะทำการรันไฟล์ ex02 โดยลบ ex01 ไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ cd ex02 จากนั้นก็รันเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็ตรวจสอบไฟล์ ex02 เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะทำการตรวจสอบไฟล์ ex03 กันนะครับ โดยที่ใส่ cd จุดๆลบ ex02 ไปก่อน จากนั้นเราก็ใช้ cd ex03 ครับ แล้วกดรันเหมือนเดิมครับ ครับ อันนี้ก็ตรวจสอบไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณครับ